สวัสดีครับรุ่งทิวาฟาร์มครับ วันนี้นะครับเซอร์ไพรส์นะ <laughs> กลับมาจากต่างจังหวัดครับผม จะพามาดู ไก่ป่านะครับลูกผสมผสมกับ พ่อไก่ดำภูพานสองสีขาวนะ นี่ได้ลูกออกมาแล้วนะครับ แม่บอก นะครับได้ลูกออกมาสิบตัวครับผม นะครับที่บ้าน ตัวผู้นะครับไก่ต่อหรือไก่ป่านะครับตายหมด นะครับ โดนหมากัดตายเหลือตัวเมีย แล้วมันหลุด นะครับเข้าไปในคอก นะครับ มันเป็นสัตว์หลุดเข้าไปในคอกของ ไก่ดำนะครับ พ่อพันธุ์หนุ่มหล่อ สีขาวเราก็จัดไปเลยนะครับที่จริงผมดูตั้งนานแล้วแหละ ไม่คิดว่าจะได้เป็นลูกนะครับออกมา น่ารักมากเลยครับดูสี ครับผม น่ารักมากมีอยู่สิบตัวนะครับได้สิบตัว ครั้งแรกเหมือนกันครับ เพิ่งเคยเห็น ครับเดี๋ยวจะจับลูกเขาถ่ายให้ดูนะครับรูปร่างลักษณะใกล้ๆนะครับว่าสีโทนสีนะครับแข้งขาเป็นแบบไหนนะครับสักครู่ ครับผมนี่คือลูกไก่นะครับเป็นแม่ แม่ไก่ป่าพ่อไก่ดำภูพานสองครับ ให้ดูลาย ครับอันนี้จะเป็น แม่ไก่ดำ แม่ไก่ดำแท้ ครับผม ครับอันนี้สิบตัวไก่ดำลูกผสม ผสมไก่ป่าครับฝากติดตามด้วยครับดูผลงาน ก็ไม่เคยเจอเหมือนกันครับเดี๋ยว จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับ ไก่ นะครับชุดนี้ ครับผมฝากรุ่งทิวาฟาร์มไว้ด้วยครับ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ